เปิดชื่อจริงน้องยูจิน เจนนี่ยิว ตั้งให้เพราะพริ้งความหมายดีมาก ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวแล้วจ้าสำหรับนักร้องสาวอย่างเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่สุวรรณเกต ที่ล่าสุดได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกอย่างน้องยูจิน กับสามีหนุ่มยิวฉัตรมงคล ซึ่งเธอก็ได้คลอดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยงานนี้ทางด้านของเจนนี่และก็ยิว ได้เตรียมเซตทองคำทั้งสร้อยคอกำไล ข้อเท้า สร้อยข้อมือ โดยเฉพาะสร้อยทองที่มาพร้อมทั้งจี้ทอง สลักคำว่าลูกสาวป๋ายิวเป็นของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลก อย่างล่าสุดวันนี้ทางด้านเจนนี่ก็ได้เปิดเผยชื่อจริงของลูกสาว นั่นก็คือฉัตรชนก โดยมาจากฉัตรมงคลบวกกับรัชนก รวมกันก็จะเป็นฉัตรชนก ซึ่งเจนนี่ก็ได้คอมเมนต์บอกเพิ่มเติมอีกว่า เพราะลูกเกิดจากความรักของพ่อกับแม่รวมกัน แม่เลยตั้งชื่อนี้ให้ลูกนะคะ ยูจิน ซึ่งชื่อนี้แปลว่าร่มเงาของพ่อค่ะ และตอนแรกถ้าเป็นผู้ชาย แม่คิดว่าจะตั้งชื่อ รัชมงคล ส่วนชื่อเล่นน้องยูจินนั่นเองค่ะ ก็มาจากยูเจนที่นาลี่ตั้งให้หลานนั่นเองค่ะสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องข่าวเร็วข่าวแรงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ